สวัสดีค่ะ แผลที่มีลักษณะเป็นหลุม อาจจะมีการงอกของเนื้อได้ล่าช้า วันนี้มาดามมีเทคนิคที่จะช่วยให้แผลที่เป็นหลุมหายเร็วขึ้น และมีการงอกของเนื้อเยื่อได้ดีขึ้นค่ะ เป็นเทคนิคอะไรนั้นเดี๋ยวตามมาดามมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาดามยุพยาบาลข้างบ้านมาพบกับทุกท่านในเช่นเคยค่ะ มาดามเป็นเพื่อนบ้านของคุณที่คุณสามารถปรึกษาปัญหาสุขภาพได้ตลอด 24 ชั่วโมง ในวันนี้นะคะ มาดามก็มีเทคนิคการดูแลแผลที่เป็นหลุมให้หายเร็วขึ้น เป็นเทคนิคอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แผลที่มีลักษณะเป็นหลุม และอาจจะเกิดการงอกของเนื้อได้ล่าช้า และถ้าแผลมีเนื้อแดงดี มาดามมีผลิตภัณฑ์หนึ่งที่แนะนำและใช้ได้ผลดีเช่นกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นก็คือ อินทราไซต์ค่ะ มาดามลองใช้กับคนไข้มาหลายรายนะคะ พบว่ามีการงอกของเนื้อเยื่อได้เร็วขึ้น และช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยนะคะ เราก็ทำแผลตามปกติ โดยใช้แอลกอฮอล์เช็ดรอบๆแผลนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้น้ำเกลือเช็ดในแผลให้สะอาด จนลักษณะสิ่งคัดหลั่งที่ติดสำลีลดหรือว่าจางลงค่ะ เช่น เวลาที่เราเช็ดแผลไปแรกๆ สิ่งคัดหลั่งที่ติดสำลีขึ้นมานั้น อาจจะมีลักษณะมีเลือดซึมๆ หรือว่ามีสีเข้ม เราก็เช็ดไปจนรู้สึกว่าสะอาดดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่อินทราไซต์เข้าไปค่ะ เมื่อเราใส่อินทราไซต์เข้าไปแล้วเราก็ทำการปิดแผล แล้ววันรุ่งขึ้นเราก็ทำการเปิดทำความสะอาดเช่นเคยค่ะ ตัวอินทราไซต์นี่นะคะ ก็จะช่วยในการเร่งการงอกของเนื้อเยื่อ ท่านใดที่มีแผลลักษณะเป็นหลุมแบบนี้ ก็ลองซื้อมาใช้ดูนะคะ มาดามแนะนำสำหรับคนที่จำเป็นที่ต้องทำแผลที่บ้าน ไม่สามารถที่จะมาล้างแผลที่โรงพยาบาลได้ เช่น คนไข้ที่ติดเตียง ขนย้ายมาโรงพยาบาลลำบาก เหล่านี้เป็นต้นนะคะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ ได้ผลอย่างไร เดี๋ยวเรามาแบ่งปันกับมาดามด้วยค่ะ หากมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามมาดามได้นะคะ สำหรับวันนี้มาดามก็ลาทุกคนไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ